สมกับที่น้องลิซ่าเป็นเจ้าแม่โซเอามากนะคะ น้องเลิฟใส่ Celine dog ขึ้นมา cool มากๆเลยทีเดียวค่ะ ได้มาเพราะดวงจริงๆนะคะ หามาให้น้องเลโอทางนี้ได้ใช้กันจนได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องหน่อยครับ ไม่โอโตคิว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ มีน้องเลียวมาเป็นโมเดลให้ด้วยนะคะ ในการรีวิว ก็เป็น Product ของ Celine ในส่วนของ section ของน้องหมานะคะ เป็น Celine dog ซึ่งอยากได้มานานมากตั้งแต่ที่เขาปล่อยภาพออกมานะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียนะคะ สั่งไม่ได้นะคะ คือถาม เอส เอ ให้สั่งเขาก็บอกว่าไม่สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ลองดูในเว็บไซต์ เห็นว่าบางประเทศนะคะที่สามารถสั่งได้ ไม่แน่ใจว่าวันนั้นน่ะลองเว็บไซต์ของ Thailand หรือว่าเป็นของ Celine International นะคะเราก็กดเลือกหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วตอนที่ใส่อ่า address อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการเปลี่ยนเป็นประเทศใน address แล้วสุดท้ายก็คือสั่งมาได้พอดีนะคะ แต่หลังจากที่สั่งได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถกลับไปสั่งได้อีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้น้องเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าในออสเตรเลียเนี่ยหาไม่ได้เลยนะคะคือตอนแรกก็คิดนะคะว่าจะเอาอะไรดีนะคะ จะเป็น collar นะคะ เป็นสายห้อยคอน้องลีโอ หรือว่าจะเป็นสายจูงนะคะ หรือว่าเป็น leash แต่ว่าเคยมีของ Louis Vuitton นะคะ ก็คือมีในส่วนทั้งของ leash นะคะ แล้วก็ในส่วนของ collar นะคะ
เดี๋ยวครับ วันนี้เรามีใครเนี่ย เรามีน้องหมาซีน่า กับน้องฮอลลี่ เอาวิ่งหนีแล้วฮอลลี่เนี่ย ไม่ได้ไปไหนครับ เอาเอาเอาวิ่งกันใหญ่เลย อ้าว วันนี้ทำไมเรามีน้องหมาลูกฮะ ติดคอน้องหมออามเอามาฝากนะครับ อันนี้ของใครเนี่ย อันนี้ของลีโอนี่เป็น collar ลีโอครับ แต่ทุกวันนี้ลีโอใส่ไม่ได้แล้วครับ อันนี้ยังมีชื่อลีโอเลยครับ อ่ากระโดดแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ใส่ไม่ได้แล้วครับ น้องลีโอคอตันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เนื่องจากน้องลีโอเขาโตไวมากนะเขาเป็นน้องหมาเฟรนชี่นะคะ คือเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่สุดของ Louis Vuitton แล้วนะคะ ทุกวันนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆ น้องลีโอได้ใส่ช่วงประมาณปีสองปีแรกเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้น้องลีโอเนี่ยห้าขวบครึ่งแล้วนะคะ ก็ใส่ไม่ได้แต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก เห็นไหม ในส่วนของ collar เขายังมีฝั่งหนึ่งเป็น Louis Vuitton ใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นตัวปั๊มน้องลีโอแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะ ความจริงชอบ แต่ว่าเขาจะมีความแบบแข็งนิดนึง เขาจะมีความ stiff น้องลีโอใส่คงไม่สบายนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วก็มี collar ของน้องลีโอที่เป็นหนังล้วนอยู่แล้วนะคะ ได้จาก dog daycare นะที่น้องลีโอเข้าไปทุกวันนะคะ อันนั้นน้องเขาใส่สบายก็เลยใช้อันนั้นมากกว่า แล้วก็ในส่วนของ leash นะคะ อันนี้คือของ Louis Vuitton ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความสั้นนิดนึง แล้วก็เขาค่อนข้างแข็งในส่วนของสายจูงตรงเนี้ย ในส่วนที่เข้าคล้องมือเราแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเห็นในเว็บไซต์ของ Celine รู้สึกว่ามันดูในส่วนของที่เรามันคล้องมือเนี่ยดูนุ่มดีนะคะ ก็เลยสอยมา โชคดีมากนะคะ ที่วันนั้นลองดูในเว็บไซต์แล้วก็ได้มานะคะ เขามาในกล่องกล่องดีมากเลยกล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เปิดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นถุงแต่ว่าหากล่องไม่เจอนะคะ ออกมานะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นสาย leash นะคะของเซลีนในการจูงน้องหมานะคะ ถ้าคุณเป็นคนรักน้องหมานะคะแล้วก็อยากซื้อของแบรนด์เนมให้น้องหมาใช้อะไรเงี้ยนะคะ คือใครเขาจะว่าบ้าก็บ้านะ เรารักน้องหมาของเรานะคะ เนี่ยเขามาแบบว่ามีความเซลีนทุกจุดอะมันมี detail แบบเซลีนตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็มีเซลีนนะคะ อันนี้คือเขาเหมือนกับเป็นกิมมิคเฉยๆ ให้มันเป็น detail อะเนี่ยคือมัน move ไป move มานะคะ เวลาใช้จริงก็คือปล่อยลงไปให้เขาติดตรงข้างล่างแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้เขาจะเป็นหนังใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะเป็น canvas นะคะ Triumph Triumph Canvas น่ารักมากนะคะ แล้วเขาก็มีความไม่หนาเท่าไหร่นะคะ ยาวไปเรื่อยแบบนี้จนกระทั่งในส่วนนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนที่เป็นตัว loose แบบนี้ ซึ่งเวลาใช้จริงก็คือพยายามให้เขาแน่นกับข้างบนแบบนี้ เป็นส่วนที่ห้อยอ่า poop bag นะคะ ของน้องหมาได้นะคะ สามารถมาใส่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีคำว่าเซลีนทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของโลหะก็มี Celine ปารีสนะคะ ฝั่งนี้เขาจะมีคำว่าเซลีนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมีคำว่าปารีสนะคะ ตรงหมุดนะคะก็จะมีคำว่าเซลีนกับปารีสอยู่ด้วยนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ มีความเซลีนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นลักษณะของหนังนะคะ ค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเขาจะมีคำว่า Celine ปารีสนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นอ่า made in Italy นะคะ แล้วก็มีอ่า number นะคะ เป็น serial number code ไว้นะคะ คือเขามีความน่ารักไหม เป็นหนังส่วนหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น canvas นะคะ เราก็มาในส่วนของหนังอีกแบบหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยเขา move ไป move มาได้นะคะ ส่วนตัวแล้วเวลาใช้ก็คือ fix ไปฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วก็มา fix อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้แบบนี้นะคะ ค่อนข้างสบายนะในการถือนะคะ ให้ดูเทียบกับของ Louis Vuitton นิดนึงนะคะ อันนี้คือ Louis Vuitton คือ เวลาเราอินอะไรเราก็จะอินไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นเราอิน Louis Vuitton นะคะ เราก็อยากซื้อให้น้องลีโอนะ อย่างที่บอก collar เนี่ยชอบมาก เขามี detail นะที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ สามารถ hot stamp เป็นชื่อน้องหมาของเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็น made in France นะคะ ของเซลีนจะเป็น made in Italy นะคะ เขาก็จะค่อนข้างสวยอะแล้วน้องลีโอใส่เขาสวยอะเพราะว่าเขาเป็นน้องหมาเป็นสี fawn เนาะ เป็นน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ใส่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของสายจูง Louis Vuitton นะคะ ตรงเนี้ยของ Louis Vuitton เขาจะมีความแบบเก๋มาก เขาจะเป็นลักษณะคลิปแบบนี้ ซึ่งจะแตกต่างนะ ของเซลีนเขาจะเป็นคลิปแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนกับสายจูงทั่วไปของน้องหมาแบบเนี้ยนะคะ แต่ของหลุยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Louis Vuitton เนี่ยเขาจะเป็น canvas นะคะ ยาวไปเลย ซึ่งก็เป็น monogram canvas นะคะ ที่ทุกคนรู้จักของ Louis Vuitton นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เขาก็จะเป็นสายจูง ตรงนี้นะสามารถ hot stamp ได้นะคะ อันนี้ความจริงแล้วเป็นเส้นที่สอง เคยมีเส้นหนึ่งแล้วก็มีตัว L ตรงนี้นะคะ แต่ว่าหายนะคะ หาไม่เจอไม่แน่ใจว่ามันหายไปที่ไหนตอนไปเอาเข้ารถไปเข้าศูนย์อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันหายไปนะคะ แต่ว่าอยากได้กลับคืนมาก็เลยซื้อให้น้องลีโออีกอันหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีหมุดนะคะ เป็น Louis Vuitton ตรงนี้นะคะ detail เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เขาก็จะมีคำว่า Louis Vuitton ปารีสฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มี date code นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเขาก็จะเขียนว่า made in France นะคะ ส่วนที่เราคล้องมือแบบนี้เวลาเราเดินน้องหมานะคะ เขาจะ เป็นสองชั้นนะเทียบกับของเซลีนเนี่ยอันนี้เขาเหมือนเป็นหนังนะคะ อันนี้เขาเหมือนเป็นหนังข้างในใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีข้างนอกเป็นเหมือนกับ canvas นะส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนื่องจากว่ามันมีความหนานะมันทำให้เกิดความรู้สึกถือไม่ค่อยสบายนะคะ ทั้งที่ความจริงสายจูงอะไรของเขาเนี่ยเท่ากัน ถ้าจะไม่ผิด หนึ่งจุดแปด เซนนะคะ ความหนาเนี่ยเท่ากันนะของสายจูง แต่ว่าในส่วนของตรงที่ถือเนี่ยค่ะเขาจะต่างกันของ Louis Vuitton เขาจะหนากว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราถือเนี่ยเราจะรู้สึกมันแข็งนิดนึงนะคะ มันจะ stiff นิดนึง มันไม่ให้ความรู้สึกสบายนะเหมือนกับของเซลีนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอคตินะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอินเซลีนนะไม่อินหลุยแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ พูดในแง่ของการนำไปใช้จริง ๆนะคะ ถามว่าของหลุยสวยไหมสวยนะ ถ้าคุณชอบ Louis Vuitton นะคะ เป็นสายจูงน้องหมาที่สวยหรูดูเก๋นะคะ ดูแบบทรงคุณค่ามากนะสำหรับสายจูงน้องหมานะคะ
มองระยะไกลไม่ต่างกันเลยนะคะ รูปแรกคือเซลีน อีกสองรูปคือหลุยส์ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการนำไปใช้จริงๆเนี่ย เวลาเราถือแบบนี้นะ ของเซลีนนะคะ เขาจะถือสบายกว่าของ Louis Vuitton ค่ะ เราก็ของเซลีนนะเขาก็จะอย่างที่บอกเขามี detail ในส่วนนี้ ซึ่งสามารถเอาพวก poop bag holder นะคะ มาห้อยได้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาใช้จริงๆเนี่ยจะไม่มี poop bag holder นะคะ จะถือจะแบบเป็นม้วนอย่างนี้ไปเลยหรือไม่ก็คือถือไปสักสองสามถุงเวลาเดินน้องลีโอนะคะ แต่ว่าบางทีก็จะใช้อันนี้ อันนี้เป็นของ Louis Vuitton เป็น AirPod holder นะ แต่ว่าเราใส่แบบว่า poop bag ของน้องลีโอไว้แบบนี้นะคะ ข้างหลังเขามีอย่างเงี้ยเราสามารถดึงออกมาได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าเราอยากจะมาห้อยใช่ไหมกับตรงในส่วนของ poop bag holder นะคะ ของเซลีนนะคะ อันนี้เขามี detail ซึ่งรู้สึกว่ามันของหลุยเนี่ยจะไม่มีในส่วนนั้นนะคะ เราสามารถเอา poop bag holder นะคะ มาห้อยแบบนี้ได้นะคะ เวลาเดินน้องลีโอนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะรู้สึกว่ามันเกะกะไปนิดนึงแล้วก็ของเซลีนตรงนี้เวลาใช้เนี่ยเขาจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ในส่วนของไอตัวสายรัดเนี่ยนะคะ ตรงแถบเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามดึงให้มันมา hook กับตรงข้างบนนะคะ เขาจะได้ไม่ move ไป move มานะคะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเดินน้องลีโอนะคะ แต่อย่างที่บอกชีวิตจริงไม่ใช้แต่คุณสามารถเอาพวก poop bag holder มาใส่ฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะ ข้อแตกต่างอย่างก็คือของ Louis Vuitton จะสั้นกว่านิดนึง นะคะ นิดนึงประมาณห้าเซนนะคะ เวลาถือจริงๆนะคะ เห็นไหมถ้าเกิดเทียบกันนะคะ เนื่องจากว่าเขามีความสั้นกว่าของเซลีนนะคะ ของหลุยเนี่ยถ้าคุณเป็นคนตัวสูงนะคะ เวลาเราถือเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกน้องหมาเขาจะถูกดึงได้ง่ายนะคะ เดินไม่สบายเท่ากับสายที่ยาวขึ้นนะคะ ของเซลีนนะคะ ถึงแม้จะยาวขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ส่วนตัวแล้วรู้สึกมันมีความแตกต่างนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดคุณสามีถือเนี่ย แค่เขายืนถือเนี่ยน้องลีโอก็อยู่ข้างๆเขาแล้วนะคะ ไปไกลไม่ได้นะคะ รู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงนะคะ ของเซลีนถึงแม้ว่าจะยาวกว่านิดนึง ถามว่ายาวกว่านี้จะดีไหมก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าความยาวเพิ่มขึ้นประมาณห้าเซนเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเพียงพอนะคะ ถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน ถ้าพูดในแง่ของดีไซน์เนี่ยชอบทั้งสองแบบ มันก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแบรนด์ไหนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงการนำไปใช้อย่างที่บอกเนื่องจากว่าของหลุยเนี่ยทุกวันนี้แทบไม่ได้ใช้เลย เนื่องจากว่าตรงส่วนเนี่ยของเขาค่อนข้างหนา เวลาถือแล้วน้องลีโอดึงจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างแบบบาดมือนิดนึงนะคะ บาดตรงข้อมือนิดนึง ของเซลีนเนี่ยนะคะ ลองถือน้องลีโอหลายครั้งแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขามีความสบายในการเดินจูงน้องลีโอค่ะ
ลองดูในเว็บหลุยนะคะ ไม่มีรุ่นนี้แล้วนะคะ Baxter จี เอ็ม แต่ว่ามีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ลองเทียบราคาให้ดูกับของเซลีนด้วยค่ะ
และนั่นก็เป็น Product นะจาก Celine Dog นะคะ ซึ่งแบบว่าอืมชอบนะคะ เป็นอะไรที่แบบได้มาให้น้องลีโอนะคะ เวลาเราอินแบรนด์ไหนนะ เราก็อยากจะเผื่อแผ่นะคะ ให้กับคนที่เรารักนะคะ รวมไปถึงน้องหมาที่เรารักด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณชอบ Louis Vuitton ของ Louis Vuitton ก็เป็นอ่า leash ที่สวยหรูดูแพงจริงๆนะคะของเขา ในส่วนของ collar นะคะของเซลีนเนี่ยยังคิดอยู่เนื่องจากว่าบางทีเวลาเราเทียบไซส์จริงๆเนี่ยเวลาเราซื้อมาเรามาใส่ให้น้องลีโอจริงๆเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะน้องลีโอเป็นน้องหมาเฟรนชี่คอเขาจะหนานิดนึงนะคะ แล้วเราก็มีอ่า collar น้องลีโอที่เขาใส่สบายเราก็ชอบอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าณวันนี้นะก็คงยังไม่ซื้อนะคะ collar ของเซลีนให้น้องลีโอแต่อย่างใดนะคะ อย่างนี้ก็คือสั่งไม่ได้นะคะณวันนี้นะที่ออสเตรเลียยังสั่งของอ่า Celine dog เข้ามาไม่ได้ค่ะ อาจจะดูไร้สาระสำหรับหลายคนนะ แต่คุณคุณนะคะที่รักน้องหมานะคะ น่าจะเข้าใจนะคะ ว่าเวลาเรารักอะไรนะคะ เราก็อยากจะแบ่งปันให้น้องหมาที่เรารักเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ